สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล กาตาซารายขอ ยี่สิบ ล้านยูโรปล่อยโบอี้ กาตาซารายทีมดังของตุรกีต้องการเงิน ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของซาซ่าโบอี้ แบ็คขวาตัวเก่งหากจะให้ปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งวัย ยี่สิบ ปีย้ายมาอยู่กับกาตาซารายเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้ว่าปีแรกจะมีอาการบาดเจ็บจนไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมมากนัก แต่ในซีซั่นนี้ถือเป็นกำลังหลักช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ซูเปอร์ลีกมาครองหลังหายหน้าหายตาไปนานถึง สี่ ปี ที่ผ่านมาเจ้าตัวตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องกับอาร์เซนอล โดยก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่อของตุรกีว่าปืนใหญ่ลองยื่นข้อเสนอที่ สิบเจ็ด ล้านยูโรแต่ไม่มีความคืบหน้า ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่ากาตาซารายต้องการค่าตัวของโบอี้ที่ ยี่สิบ ล้านยูโร รอดูท่าทีของมิเกล อาร์เตต้าว่าจะตัดสินใจอย่างไรต่อไป โดยทั้งสองฝ่ายยังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการในตอนนี้ โบอี้ลงสนามให้กับกาตาซารายไปแล้ว ห้าสิบสอง เกม ทำ สอง ประตู สี่ แอสซิสต์ ถ้าปืนใหญ่สนใจอยากได้ก็ต้องยื่นมาที่ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ